ก็ผลิตเจ้าหน้าที่ ผลิตครูพละนะครับ เป็นหลัก
ครับชักกะเย่อ
ขอความอนุเคราะห์นะครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
ระดับ ประถมศึกษา
ก็ต้องอาศัยทุกท่านนั่นแหละผู้ปกครองทุกท่านนั่นแหละให้ความสำคัญกับกีฬาจึงมี
1 ถึง 3 รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างโรงเรียนอนุบาลจำปาสีพบกับโรงเรียนบ้านหนองหินครับ
แบบนี้ได้นะครับ
ครับ
เอาครับ
รอบชิงชนะเลิศครับ
เตรียมพร้อมจับเชือกนะครับฟังสัญญาณนกหวีดกับกรรมการเท่านั้นนะครับ
สีฟ้าโรงเรียนบ้านหนองหินครับสีแดง
ทีมที่หนึ่ง
โรงเรียนอนุบาลจำปาสี ครับรอบชิงชนะเลิศครับ
โอ้ดูแล้วปาดหัวตัวเท่านี่
ชั้นประถม
นะครับ
ศึกษา ปีที่1ถึงปีที่3ครับ
อนุบาลนครจำปาสีนี่ รวมกันแล้วนี่เป็นตันเลยครับ ไม่เนี่ยครับวันนี้หนองหินถ้าไม่มาถึงวันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
นะครับ คนละไซส์เลยครับหนูนี่ จำปาสีครับ โอ้โห ปาสีครับนี่
เอาละครับ นาทีระทึกใจเข้ามาแล้ว
น้องหินครับโอ้โหดูน้องหิน เป็นบ้านน้องหิน นี่น้องหิน
ระหว่าง
ครับเอาไปแล้วครับเอา
เอาสัญญาณดึงแล้วครับเริ่มเลยครับโอ้โห
ไปแล้วไปแล้วดึง
ว่าแล้ว
เอ้ยไถไปเลยโอ้
ไม่ถึง 3 วิ
โห ไม่ถึง3วิจริงด้วยครับ
กระเบื้องเนี้ยนะ
นี่ครับ นักอนุบาลจำปาสีครับโอ้โหเอาครับเดินสวนกันคนละหุ่นเลย
กินผักกินเนี่ยพอดีแล้ว
แอมคนละหุ่นเลย
ผมว่าครึ่งทีมก็น่าจะกินอยู่นะเนี่ย
โอ้โห อนุบาลคือคักเนี่ย
เอานะครับไม่ถึง 3วิ
อนุบาลหยังคืออนุบาลกินอย่าง
น้องหินแก้เกมไปครับเกมที่2
โอ้โห นะครับ
เปลี่ยนข้างนะครับเปลี่ยนแดนแล้ว
นี่ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเราแท็กทีมเรา
อนุบาลในเมืองก็ตัวใหญ่ครับเถอะบัว อนุบาลในเมืองก็ตัวใหญ่ครับเนี่ย
นะครับ น้ำหนัก
กินพิซซ่าครับกินนี่ยังวะเนี่ย
การดึงการวางเท้า
กินปลาแดกครับกินพิซซ่าจี
การโน้มตัวว่าไงครับ ส่วนปาดหัวตัวเท่านะครับ
ของเขากินปลาแดกเนาะนี่เขากินพิซซ่าแล้วว่ะ
สรีระร่างกายเนี่ยขาดทุกช่วงเลยครับ
ครับรอบสองครับ
ทีมที่2ครับ
ครับ
โอ้แต่ร้อนนกกันเป็นสามเนาะ
ครั้งที่สองครับครั้งแรกเป็นของอนุบาลจำปาสีครับ
โรงเรียนเจ้าตัว
เสร็จไปแล้วครับรอบชิงชนะเลิศครับ
ครับ เตรียมพร้อม ในเกมที่2
จะถึง3 วิไหมครับ
จากกระเบียอายุไม่เกิน9 ปี
เอา
น้องหินน้องหินครับน้องหิน
เอา เอ้ยเอ้ยหนึ่ง
ไปอีกแล้ว
เอ้ยเอา
ตายตายตายโอ้
เอา เปิดเปิดโอ้
มาหัวละตัว
โห นี่ครับ
นะครับ
ขาดลอยครับ
ไม่เป็นไรครับยินดีกับผู้แพ้
เอาเป็นว่าโรงเรียนอนุบาลจำปาสีครับ ได้แชมป์ไปนะครับ
ยินดีกับผู้ชนะครับให้กำลังใจผู้แพ้
เอาชนะไป 2-0
ไม่เป็นไรเนาะก็ตามที่เราเห็นนั่นแหละนะครับ
ครั้งครับ นี่ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองครับ
ขนาดตัวผู้เล่น
คนละไซส์เลยครับนี่ครับผม
ก็ต่างกัน
เอาแชมป์ไปครับ ชักกะเย่อครับ
แต่ก็ไม่ธรรมดาครับมาถึง